นี่นะอันนี้คือเสียงของพัดลมนะครับเดี๋ยวเราเอา มอเตอร์ไปแก้ไขนะฮะพอดีช่างมาล้างแล้วก็ ฉีดน้ำทั้งที่ไม่ได้ถอดใบนะครับถอดมอเตอร์ น้ำเข้าลูกปืนก็เลยมีเสียง แต่แอร์เย็นปกติ นี่ครับเดี๋ยวเราจะถอดพัดลมเฉพาะตัวมอเตอร์นะฮะ ตามการแก้ไขนะครับมันนี้แอร์ของอามีน่านะฮะ ตอนนี้เราก็ถอด มอเตอร์พัดลมออกมาแล้วเดี๋ยวเราทำการถอดใบนะครับแล้วก็เดี๋ยวถอดดูลูกปืนข้างในนะฮะ นี่นะ ลองฟังเสียงนะครับ ครับจะเป็นที่ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ยังปกติอยู่แล้วน้ำเข้าฝั่ง นี้นะครับเปิดฝามาแล้วนี่ตอนเราออกเราต้องเมื่อกี้เอาแผ่นวงจรออกนะครับ ต้องให้ความระมัดระวังด้วยนะครับแต่แผ่นวงจรแตกนี่จบเลย ตอนนี้เราก็ถอดออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นแม่เหล็กนะฮะ ตัวนี้เป็นแม่เหล็กนะฮะ ทุนเดี๋ยวเราต้องเอาลูกปืนทั้งสองลูกนี้ออกนะครับ แล้วก็ เราสังเกตนะฮะ นี่นะครับคราบ เหมือนจะเป็นน้ำเข้ามานะน้ำยาล้าง ต้องลูกปืนดัง นะครับมีแผ่นวงจรนะที่เราถอดออกมาแล้ว อันนี้คือร่องรอยนะฮะที่ ช่างล้างแอร์เข้ามาแล้วเอาโซแนกฉีดนะครับ ข้อพึงระวังนะครับโซแนกกับแผ่นวงจรนะครับ เป็นของไม่ถูกกันนะครับระวังนะฮะ ถ้ามันยังเปียกแผ่นวงจรอยู่มันทำให้ช็อตได้นะครับ เสียน้อยเสียยากนะระวังนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนลูกปืนเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ของเก่านะครับ จะมีเสียงคืดคืดตลอดเลยนะทั้งสองลูกนะครับ เปลี่ยนมาทั้งคู่นะฮะสองอัน เงียบสนิทนะฮะ เดี๋ยวเราจะทำการประกอบนะฮะเดี๋ยวปัดฝุ่นเลยแล้วก็ทำการประกอบครับ แล้วก็ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองหมุนดูนะฮะก็ไม่มีเสียงกึดๆแล้วก็ไม่มีแนวฝืดมือแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปประกอบให้ลูกค้านะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาเทสกัน มาติดตั้งคืน ที่เดิมให้กับลูกค้าจะต่อสายก่อนนะครับ ประกอบเรียบร้อยนะครับแล้วเราก็ทำการเปิดไฟ นะอุณหภูมิห้องตอนนี้ 28 องศานะครับ แล้วรอพัดลมสตาร์ทแป๊บนึง ตอนนี้ก็พัดลมหมุนแล้วนะฮะ เงียบกิ๊บ ครับเงียบสนิทเลย แล้วก็ประกอบเรียบร้อยนะครับเราเปิดแล้ว เงียบกว่าเดิมเยอะเลยนะฮะ ไม่มีเสียงแล้ว โอเคเป็นอันเรียบร้อยนะครับสองงานนะฮะ แอร์อเมน่านะครับ ตัวนี้